สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามาชม บ้านสวนเกษตรแสนสุขChannal ทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้พี่น้อง จะพาพี่น้องมาชำ ข่าครับพี่น้องเป็นข่าเหลือง บ่ต้องไปหาพันธุ์ยากเลยพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีพันธุ์นี่ เดี๋ยวผมสิแนะนำเลยบ่ยาก อันนี้ผมก็ บ่ได้ไปหาซื้อพันธุ์มาแต่ไสเด้อ ผมซื้อมาจากตลาด เข้าตลาดผมเห็นข่าเหลืองผมก็เลยซื้อตัวนี้นะมา อันนี้คือข่าเหลืองใส่ต้มยำนี่แซ่บ หอม อ่ะมาเบิ่งวิธีการชำกันเลยพี่น้อง เฮาตัดเด้อพี่น้องเด้อ เฮาแบ่งเอาอยาก อยากเอาหลายปานใดก็แบ่งเอา นี่ครับ แต่ว่าผมสิให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้ล่ะ ตัวนี้ก็ตัดออกครับ นี่ตัดออก ครับเสียวอยู่แค่นี้พี่น้อง เอาแค่นี้เพื่อมาชำให้มันได้หน่อใหม่ ก็เตรียมดินปลูกไว้ใส่ถุงดำครับ เตรียมดินปลูกใส่ถุงดำผมเตรียมไว้เห็นบ่ผมเตรียมไปสอง เพราะว่าผม สิมากาอีกสองหน่อ เตรียมดินปลูกแล้วก็ ลงชำมานี่แหละ นี่เด้อพี่น้อง แค่นี้แหละ เราดินกบไว้ เราบ่ต้องไปหาพันธุ์ยากเลยพี่น้องเด้อหาน้ำตลาดนี่แหละ เอามาชำมาต่อยอดเอา สามารถที่จะต่อยอด หลายๆก็ได้พี่น้องส่วนมันแตกเข้าไปปลูกลงสวนแล้วมันแตกเขาก็มาต่อยอดเอาแบบนี้ก็ได้ นี่ครับ เราดินกบไว้ครับ บ่ยากเลย มันเป็นการต่อยอด ที่ก็น้ำหดเด้อพี่น้องเด้อน้ำ หดบ่ต้องหดหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อละเทื่อพอ เพราะว่าถ้าเฮาหดหลายมันสิ เป็นสิเน่าก่อน วันละครั้งก็พอ อันนี้คือเซตกระบวนการชำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข่าเหลืองซื้อมาจากตลาด ทิ้งไว้สักระยะ ทิ้งไว้ระยะหนึ่งเดี๋ยวเขาก็สิแตกหน่อมากพี่น้อง นี่ครับ เห็นบ่ครับเขาสิแตกออกมา แตกหน่อใหม่ออกมา ตัวนี้พร้อมจะไปปลูกได้เอาลงสวนเขาเลย จะปลูกลงสวนปลูกลงกระถางก็ได้ครับ อันนี้คือพร้อมปลูกแล้วครับนี่แหละเขาจะแตกหน่อใหม่ นี่ครับเห็นบ่ออกใบแล้วครับ พ่อเขาออกยอดใหม่แท่งยอดใหม่หน่อใหม่มา เอาไปปลูกได้ครับ นี่ครับนี่หน่อใหม่ แสดงว่าเขามีหากเมียนะครับออกหน่อใหม่หากเขาเดินละมีมีหลากพร้อมที่จะไปปลูก เขาก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งให้ใบเขาขึ้นจักสองใบ ปล่อยผมสิปล่อยไปสักระยะหนึ่งคือให้เขาขึ้นใบออกมาจากสองใบ เอาไปปลูกได้ครับ รอด บ่มีตายที่ก็จังคอย พอมันจะเริ่มเติบโตแต่กอได้หลายล่ะพี่น้องก็ค่อยแยก แยกไป มาช่ำคือตัวนี้แหละครับ ก็มาช่ำคือตัวนี้ช่ำไปเรื่อยๆช่ำไปเรื่อย ก็ได้ครับตัวนี้คือในกรณีที่เฮา บ่มีพันธุ์ข่าเหลือง แต่ก็บ่ต้องไปซื้อพันธุ์ เขาก็ได้เฮาซื้อ ที่เขามาขายในท้องตลาดแล้วก็มาช่ำ ใส่ถุงดำช่ำเพื่อขยายมาปลูก ก็จะได้แบบนี้แหละครับ พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ ตัวนี้คือเอาผมเน้นหาง่ายๆหาง่ายๆหาจากท้องตลาดท้องเข้าตลาดทุกมื้อนี่ละก็เอามาเฮ็ดกันครับพี่น้องต่อยอดปลูกกินปลูกขายได้หมดครับ ข่าเหลืองข่าที่อร่อยที่สุดหอม ครับ อามื้อนี้ก็มาฝากพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม บ้านสวนเกษตรแสนสุข Channal จังพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ